คุณเคยเห็นคริสเตียนบางคนไหมที่ความคิดแย่ยิ่งกว่าคนที่ยังไม่เชื่อ ผมเคยเห็น คุณเคยเห็นคริสเตียนบางคนไหมที่มีความคิดที่คุณไม่อยากเชื่อเลยว่า มันเป็นคริสเตียนจริงหรือเปล่าเนี่ย อะไรเจาะหัวมันมาคิดเรื่องนี้ นั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าจิตของเราส่วนที่เราคิดหาเหตุผลยังเหมือนเดิม นี่คือสาเหตุที่พระเจ้าได้สอนเรานะครับ ในโรมบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่ง และ สอง นะครับ ให้เราเปลี่ยนความคิดจิตใจ หน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจเสียใหม่ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้า แต่มันเป็นหน้าที่ของเรา พระเจ้าจะไม่สั่งให้เราทำในสิ่งที่พระองค์จะทำแทนเรา ถ้าพระเจ้าสั่งให้เราทำนั่นหมายถึงเราต้องทำ และถ้าเราไม่ทำจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากเราเป็นคนลามกเราจะลามกต่อไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่ควบคุมความคิด หากเราเป็นคนที่คิดแง่ลบ เราจะคิดแง่ลบต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความคิด หากเราเป็นคนที่คิดร้ายเกี่ยวกับคนอื่น เราจะคิดร้ายเกี่ยวกับคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเปลี่ยนความคิดจิตใจของเราสมัย และเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของคุณสมัย อุปนิสัยของคุณก็จะเปลี่ยน แล้วคุณจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วนั่นแหละที่คุณจะสามารถรับตามพระสัญญาของพระเจ้าได้ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าฟื้นฟูจิตวิญญาณ คำว่าฟื้นฟูหมายถึงหันกลับ นอกเหนือจากฟื้นฟูแล้วนะฮะ นอกเหนือจากเป็นการซ่อมแซมแล้ว ยังหมายถึงเป็นการหันกลับ หรือนำให้กลับมายัง พระเจ้าต้องการที่จะให้กฎหมายของพระองค์นำหัวใจของคุณ นำจิตใจของคุณให้หันกลับมาหาพระองค์ นี่แหละคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรื่องการกลับใจใหม่ การกลับใจใหม่ไม่ใช่การร้องไห้ หลายคนเข้าใจนะครับว่าการกลับใจคือการร้องไห้ การสะอึกสะอื้น คุณเคยได้ยินคำว่าน้ำตาจระเข้ไหม มีคนเขากล่าวไว้ว่าก่อนจระเข้จะกินเหยื่อเนี่ย มันจะหลั่งน้ำตาออกมาเพื่อให้เหยื่อสงสารเข้ามา แล้วมันก็กินเหยื่อ หลายคนร้องไห้เพื่อหวังผลประโยชน์ หลายคนร้องไห้เพื่อหวังผลประโยชน์ต่อพระเจ้า ร้องไห้เพื่อที่ว่าพระเจ้าจะยกโทษให้ หลายคนนะครับไม่ได้จริงใจเลยในการร้องไห้ เป็นไปได้ไหมที่จะไม่จริงใจในการร้องไห้ เป็นไปได้ จำได้ไหมครับที่พระเยซูได้เสด็จจะไปที่บ้านของเด็กหญิงคนหนึ่ง มีคนมาบอกกับพ่อของเด็กว่า ไม่ต้องไปรบกวนอาจารย์แล้ว เพราะว่าลูกของท่านเสียแล้ว พระเยซูบอกว่าอย่ากลัวเลยตามเรามา เมื่อพระเยซูได้เสด็จไปถึง มีคนร้องไห้กันเต็ม แต่ถามว่าคนเหล่านั้นร้องไห้อย่างจากใจจริงหรือเปล่า เขาจ้างมาร้องเหมือนกับคนจีนเลย พอพระเยซูบอกว่าเด็กคนนั้นไม่ได้ตายหรอกเพียงแค่หลับไป พวกที่ร้องไห้อยู่หัวเราะเยาะพระองค์ ถามว่าคนร้องไห้จะหัวเราะได้ยังไง เขาจ้างมาร้องในพิธีเป็นพิธีนะครับ เพื่อให้เห็นว่าครอบครัวนี้มีอันจะกิน ครอบครัวนี้เป็นที่รักของคนอื่น ดังนั้นเมื่อคนเสียชีวิตไป ทำให้หลายต่อหลายคนรู้สึกสะอึกสะอื้น แค่นั้นเอง ถามว่าคนจำนวนมากมายทำแบบนี้กับพระเจ้าด้วยหรือเปล่า ทำ บางครั้งนะครับ ศิษยาภิบาลอาจจะเชิญคนให้ออกมาสารภาพบาปกันข้างหน้าเนี่ย หน้าเวทีเนี่ย แต่ละคนคุกเข่ากันร้องห่มร้องไห้ ลูกทำบาปต่อพระองค์ลูกเสียใจ พอปาดน้ำตาเสร็จ ยังไม่ทันไรมีคนเขาลุกขึ้นยืนและเหยียบเท้า หันกลับไปด่าด้วยคำที่คุณหาไม่ได้ในท้องตลาด ถามว่ามีไหม มี คนต่อยกันในโบสถ์มีไหม มี คนด่ากันในโบสถ์มีไหม มี ไม่ใช่คริสเตียนใหม่ แต่เป็นคริสเตียนเก่าด้วยซ้ำไป เอเมน หรือว่าผมพูดเรื่องไม่จริง และจริงๆแสบๆที่เราเนี่ยจะได้ยินมักจะเป็นเรื่องของคริสเตียนเก่า เพราะอะไรมันเก่าไปแล้ว ความรักที่พระเจ้ามีกับเขา และเขามีกับพระองค์เนี่ย มันจืดจางไปแล้ว นี่คือสาเหตุที่พระเยซูได้เตือนเราในวิวรณ์ให้เรารักพระองค์เหมือนรักแรกพบอยู่เสมอ เอเมน นั้นย้อนกลับมานะครับ พระเจ้าต้องการประทานกฎหมายและกฎแห่งความรักเพื่อหันหัวใจของเราให้กลับมาหาพระองค์ นี่คือการกลับใจใหม่ การกลับใจใหม่ไม่ใช่การร้องไห้สังเกตนะครับ บุตรคนสุดท้อง ได้ขอแบ่งสมบัติไป แล้วไปเจอกับเรื่องร้ายๆ แต่เมื่อเขาตั้งใจที่จะกลับใจใหม่ เขากลับมาเขายังไม่ทันได้ร้องไห้อะไรทั้งสิ้น บิดาได้รับเขากลับมา การกลับใจไม่ใช่การร้องไห้แต่เป็นการกลับทิศทาง
Daddy.
เด็กชายอ่ะชายหนุ่มคนนั้น เขาตัดสินใจแล้ว
Daddy.
เขาจะกลับมา และเขาไม่ได้แค่ตัดสินใจในความคิด
Daddy.
เขาเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของเขา การกลับใจคือการกลับทิศทาง แล้วต้องเป็นการเปลี่ยนเส้นทางชีวิต คุณอาจจะขอโทษพระเจ้านะครับ วันละห้าสิบเก้าครั้ง กับบาปซ้ำเดิม ตรงนั้นมันมีประโยชน์อะไร ในเมื่อคุณไม่ยอมเปลี่ยนเส้นทางของคุณใหม่ สามีทะเลาะตบตีกัน แล้วก็สาบานกันต่อไปฉันจะไม่ทำชั่วอีกแล้ว ผ่านไปไม่เกินสองวัน ทำชั่วต่อกันอีกแล้ว ถามว่าตรงนั้นเป็นการกลับเส้นทางจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นการกลับเส้นทางอย่างแท้จริง กฎหมายของพระเจ้าความรักของพระเจ้าที่เราสะสมอย่างบริบูรณ์ในหัวใจของเราเท่านั้น ที่จะดึงเราให้กลับใจอย่างแท้จริง พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะครับ พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศ แต่ประสงค์ให้คนทั้งปวงกลับใจ และพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าความรักของพระเจ้าชักนำให้คนทั้งหลายกลับใจ ทำไมพระเจ้าประทานกฎหมาย เพื่อให้เราได้หันใจของเราให้กลับมาหาพระองค์นั่นเอง หลายครั้งนะครับในพันธสัญญาเดิมคนละทิ้งกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ทิ้งกันเป็นเป็นเป็นทศวรรษศตวรรษ จนในที่สุดวันหนึ่ง คนเขาทนสภาพการตกเป็นเชลยไม่ได้อยู่แล้ว จึงมีการนำเอากฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้ามาอ่าน เป็นหนังสือม้วนให้ประชาชนฟัง หลังจากที่ประชาชนฟังแล้ว พวกเขาได้กลับใจใหม่กันทั้งชาติ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ พระพรของพระเจ้าได้เทหลั่งเข้ามาในแผ่นดินนั้น เอเมน ถ้าคุณไม่กลับใจใหม่ ไม่กลับมาหาพระเจ้า คุณก็พลาดจากเส้นทางแห่งพระพร พระคัมภีร์ได้กล่าวต่อไปว่ากฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอน คำว่ากฎเกณฑ์ในข้อนี้นะครับ แตกต่างจากคำว่ากฎหมายที่กล่าวไว้ตอนต้น กฎเกณฑ์ในที่นี้หมายถึงคำพยาน คำพยานของพระเจ้านั้นแน่นอน และคำว่าแน่นอนนั้นหมายถึงไว้วางใจได้ คำพยานของพระเจ้านั้นมั่นคงแน่นอนและไว้ใจได้ ขอกล่าวอีกครั้งนะครับ คำว่าแน่นอนในที่นี้หมายถึงมั่นคงและไว้วางใจได้ พระเจ้าได้ประทานคำพยานให้กับเราแล้วมากมาย เราเห็นคำพยานจากชีวิตของคนมากมายในพระคัมภีร์ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละเตือนสติเราในทุกวันนี้ และเป็นคำพยานที่มั่นคงและแน่นอน หากคุณอ่านชีวิตของคนใดก็ตาม ที่เขาได้มีประสบการณ์กับพระพรในพระคัมภีร์ แล้วคุณจะเดินในเส้นทางอย่างที่เขาเดิน คุณจะทำอย่างที่เขาทำ คุณจะได้ผลอย่างที่เขาได้ เอเมน และสุดท้ายพระคัมภีร์กล่าวว่ากฎ กระทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา คำว่าคนรู้น้อยยังหมายถึงคนโฉดเขลา คนโง่ รู้ไหมครับว่ากฎของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนจากคนที่โง่ที่สุดในโลก ทำให้คนนั้นเป็นคนที่มีปัญญามากที่สุดในโลก การมีความรู้กับการมีปัญญานั้นแตกต่างกัน คนมากมายมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดเพราะปราศจากปัญญา บางคนอาจจะจบปริญญาเอกมาแต่หลงป่าสี่วันตายคาที่เอาตัวรอดไม่ได้ แต่บางคน อ่านหนังสือไม่ออกเลยด้วยซ้ำ เขาอยู่ในป่ามา ยี่สิบแปด ปียังไม่เป็นไรเลย โหนเถาวัลย์อยู่เป็นซาเป็นเป็นทาซานอยู่นั่นแหละ เห็นไหม มีความรู้กับปัญญาไม่เหมือนกัน พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นผู้ที่มีปัญญา สามารถเอาความรู้ที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ การมีปัญญาคือการนำความรู้มาใช้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์แล้วก่อให้เกิดผลที่ดี แต่คนไม่มีปัญญาคือคนที่มีความรู้มากมาย ที่ไม่รู้จะเอาความรู้ไปใช้ได้อย่างไร จริงไหมครับ เรารู้จักใครแบบนั้นบ้างหรือเปล่า ไม่ต้องชี้ไปที่คนข้างๆ นั้นไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรมาอย่าบอกตัวเองเป็นอันขาดว่าฉันเป็นคนไม่มีปัญญา ฉันมันจบมาแค่นี้ผมไม่สนใจคุณจบป สี่ หรือจบป หนึ่ง ถ้าคุณมีกฎหมายของพระเจ้าคุณสามารถมีปัญญาได้และพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเยซูทรงเป็นพระปัญญาของเราคุณมีพระเยซูไหม คุณมีพระปัญญาของพระเจ้าอยู่ในคุณอยู่แล้ว เอเมน และพี่น้องครับ การมีปัญญาเนี่ยอย่างที่บอกแล้วไม่เกี่ยวกับความรู้นะผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งมีบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่ของบริษัทวิ่งไปติดสะพาน พูดง่ายๆว่าไป